รถมาหลบหลบ นี่ก็เป็น
ยังไม่ได้กดถ่ายเลย ถ่ายแล้ว
behind the scene นะครับ เบื้องหลังกับน้องๆในทีม Meaningful Band นะครับ ก็ลองดูครับ มี 3 คน ก็น้องข้าวกล้องเอตันแล้วน้องอายนะครับส่วนตากล้อง ขนุนนะครับ
จริงปะเนี่ยมันอย่างนั้นอ่ะ
ครับก็ เดี๋ยวเราชมกันนะครับ ว่าวันนี้น่าจะถ่ายกันเยอะมาก
นั่งเลย เท้าไหล่กัน ไอเท้าแล้วเราเท้าเข้ากล้อง โอเค เข้ากล้องอ่ะอย่างเงี้ยแหละ หนึ่ง แป๊บนะครับ
เขากล้องท่าอะไร
นี่ครับมองเลยนะหนึ่งสอง คือความเป็นข้าวกล้องอ่ะข้าวกล้องจะมีความยิ้ม มันจะยิ้มแบบกวนตีนกวนตีนอยู่
อ้าว
มันถือว่าโอเค ข้าวกล้องเอาขาออกเอายื่นออกมาหน่อยเอาประมาณนั้นโอเคครับ
ไวเสร็จ
มันจะได้พอเท่ากัน ตอนนี้มองกล้องมองกล้อง โอเคครับ งั้นแหละถูกต้อง เอาละครับหนึ่งสอง
พอ อยู่ชื่ออะไรครับ
ข้าวกล้องครับ
มาจากโรงเรียน
กรุงเทพคริสเตียนครับผมโอ้
โอ้โห
ย
โอเค เดี๋ยวชื่ออะไรครับ
ชื่ออายครับ
มาจากโรงเรียนนะครับ
สวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีครับ
อ๋อ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ตาย
เอตันครับ
จากโรงเรียนอะไร
ฝากติดตามช่องเอตัน TNK ด้วยครับ
ไม่มาจากโรงเรียนอะไร
จากโรงเรียนเซนต์โดมินิกครับ
เยี่ยม หนึ่งสอง มา
รอแล้ว เดี๋ยวไปพักแล้ว
โอเคครับมองกล้องนะทุกคน เห็นไหมครับ หนึ่งสอง ลูกครับหนึ่งสอง ไปลุก นะครับ หนึ่งสอง ลุกหนึ่งสอง ยืนธรรมดา ยืนธรรมดาไม่เอาไหล่ขึ้นเงี้ย หนึ่งสอง ลุกครับหนึ่งสอง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาถ่ายรูปโปรไฟล์กันนะครับ แล้วก็มี โทษลืมพูดชื่อ สวัสดีครับ ผมเอตันนะครับ วันนี้เรามาถ่ายโปรไฟล์กันนะครับ ก็ผมเป็นคิวแรกนะครับ ก็ยังเหลืออีก2คนนะครับ ก็คือพี่อายแล้วก็พี่ข้าวกล้องนะครับ ก็ผมเป็นคนแรกเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อข้าวกล้องนะครับผม วันนี้ผมก็มาถ่ายโปรไฟล์นะครับผม ผมก็เพิ่งจะเข้ามาที่กลุ่มใหม่ครับผม ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมอายนะครับ วันนี้ก็มาถ่าย สวัสดีครับผมอายนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายรูปโปรไฟล์ในกลุ่มของ Meaningful Band นะครับผม ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับ ก็มีน้องอีกหนึ่งคนแล้วก็พี่อีกหนึ่งคนนะครับผม ก็น้องชื่อเอตันนะครับ ส่วนพี่ชื่อข้าวกล้องนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ รับรองกรี๊ดแน่นอนครับผม
เอานั่งปกติโอเคหนึ่ง ขอนั่งยองๆนี่มอง 45มองนี่มองนี่ โอเคครับ มองเอียงอีกมองนี้ประมาณนั้นโอเคถูกต้อง
กลางถนนแล้วไง ใจมันเรียกร้อง
ยิ้มแบบไม่ต้องเห็นฟันยิ้มยิ้มยิ้ม อย่างนั้นแหละถูกต้องหนึ่งสองยิ้ม ตอนแรกพี่ทำงาน
ว่ามีอะไร
แล้วพี่ได้โบนัสมา
เฮ้ย นี่ไงประวัติส่วนตัวประวัติส่วนตัว
โบนัสมา
Interview
ประมาณแสนนึงก็เลย
Interview and introduce myself
แต่ตอนนั้นก็เลยต้องออกเพราะ
ใครหล่อสุดใน Meaningful Band ครับ
อะไรนะซื้อมาแล้วอยู่ห้อง
ผมพี่กรณ์ครับ
<laughs> โกหก
คือตอนนั้นตั้งใจยังไงบ้าง
เห็นปะ
พี่อยากเล่นกล้องตั้งแต่ตอนป.4 แล้วแต่ไม่มีเงินเนี่ยแล้วที่บ้านก็ไม่ได้แบบสนับสนุนอะไรวันนั้นก็เลย
สิ่งที่ชอบเราเท่าไหร่ก็
ใช่ใช่แล้วเราได้โบนัสครั้งแรกไงก็เลยจัด ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหนึ่งสอง นั่งยองนั่งยอง เยี่ยม ลงมันเอาลองหมวกลงมา ประมาณ โอเคประมาณนั้นแหละโอเคเยี่ยม งั้นนะหนึ่งสอง ยิ้มรูปหนึ่งหนึ่งสอง